ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่204ในโถงประชุมนั้นเมื่อเซียยิงได้ยินคำพูดมู่เฉินปุ๊บดวงตาเขาก็เปลี่ยนกลายเป็นหนาวเย็น นิ้วเคาะที่เก้าอี้เบาๆแต่ไม่ได้พูดอะไรทว่ากับส่งแรงกดดันออกไปแทนราวกับเหยี่ยวตัวหนึ่งออกล่าเหยื่อและดับความดุร้ายถึงขั้นจบชีวิตคนได้ จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นห้าไม่ใช่คนที่มู่เฉินสามารถต่อกรได้ทว่าเขาทำเพียงแค่ขมวดคิ้วสีหน้ายังคงสงบตอนนั้นเขาสามารถทนแรงกดดันแม้แต่ของรั่วเทียนเซินได้ไม่หนำซ้ำรั่วเทียนเซินยังแข็งแกร่งกว่าเซี่ยหยิงทว่าขณะแรงกดดันปรากฏเสียงเย็นชาจากจิวโยก็ดังขึ้น พลังกดดันรอบตัวมู่เฉินก็หายไป เบื้องหลังเซี่ยหยิงหูเทียนยังคงมีสีหน้ายิ้มแย้มแต่รอยยิ้มหน้าขนลุกตัวเขาไม่เคยคิดว่าการตัดสินใจส่งเจ้าจงออกไปจะเป็นการเปิดโอกาสให้มู่เฉินได้แสดงศักยภาพ จากทักษะและความสามารถที่มู่เฉินแสดงออกมาไม่ได้ด้อยไปกว่าแม่ทัพคนอื่น ทักษะของสหายคนนี้ดีเยี่ยมมากข้าชักจะคันไม้คันมือแล้วไม่ทราบว่ามาแลกเปลี่ยนกระบวนท่ากับข้าสักหน่อยได้ไหม วูเทียนพูดขึ้นเขารู้เสียหยิ่งไม่คิดคืนที่นั่งในบ่อทองขายฟ้าให้กับจิวโหย ยิ่งตอนนี้มู่เฉินเอาชนะเจ้าจงได้ถ้าเขาไม่แสดงความสามารถตัดกำลังใจอีกฝ่ายหอวิหกโรกันคงได้สิ่งที่ต้องการแน่นอนพอได้ยินคำพูดของวูเทียนแม่ทัพทั้งหลายในห้องโถงเองเนี่ยก็บุ้ยปากในหมู่แม่ทัพของอาณาเขตกงเวสสวรรค์วูเทียนจัดไว้อยู่ในแถวหน้าการกระทำในตอนนี้แสดงถึงการกดขี่ข่มเหง ข้าว่าไม่ต้องให้แม่ทัพมาสู้กันหรอกถ้าเจ้ารู้สึกว่าหอวิหกโรกันของข้าไม่มีความสามารถก็มาสู้กันระหว่างผู้บัญชาการดีกว่าถ้าเจ้าแพ้ก็ส่งที่นั่งทั้งหมดคืนมา จิวโหยเนี่ยมีท่าทีสงบเพราะนางรู้สึกถึงพลังมู่เฉินแม้น้องชายคนนี้จะมีไพ่ตายอยู่แต่เขายังไม่ได้ชำระร่างเทสวรรค์บางทีเขาอาจจะต่อสู้กับจอมยุทธขุมพลังจี้จุนขั้นหนึ่งได้แต่วูเทียนมีขุมพลังจี้จุนขั้นสองหากพวกเขาปะทะกันมู่เฉินจะเสียเปรียบ คำพูดนางสงบแต่กลับทำให้คนอื่นในห้องโถงนั้นตกใจการต่อสู้ระหว่างแม่ทัพนับเป็นเรื่องเล็กแต่หากเป็นการต่อสู้ระหว่างผู้บัญชาการจะเป็นเรื่องจริงจังทันทีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้จะสั่นคลอนเกียรติยศของคนผู้นั้นในอาณาเขตกงเวสสวรรค์เมื่อได้ยินคำพูดจิวโหยแม้แต่เซียหยิงยังดวงตาเปลี่ยนไปหากพลังจิวโหยเหมือนในอดีตนี่คงเป็นสิ่งที่เขารอคอยแต่ตอนนี้จิวโหยผ่านภัยบัติได้สำเร็จความแข็งแกร่งนางเห็นชัดว่าดูถูกไม่ได้ก่อนเขาจะเข้าใจพลังของนางการฉีกหน้ากันง่ายๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำบนท่านดอกบัวเทียนจิวพูดว่าหอวิหกโรกันเป็นขุมกำลังระดับผู้บัญชาการในอาณาเขตกงเวสสวรรค์ก็ย่อมมีคุณสมบัติในการแข่งขันชิงตำแหน่งในบ่อทองข่ายฟ้าในอดีตจิวโหยไม่อยู่ตำแหน่งถูกแทนที่ชั่วคราวตอนนี้นางกลับมาแล้วก็คืนที่นั่งให้นางไปเถิด รินทงเองก็ยิ้มพอได้ยินคำพูดนั้นเสียยิงก็เหลือบมองรินทงเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ได้แย้งในเมื่อจอมคนเทียนจิวพูดที่นั่งก็จะกลับคืนสู่หอวิหกโรกันดังเดิมส่วนของเหลวจื้อจุน1,000 หยดทางข้าเคยให้พวกเขาไปตอนนั้นก็ไม่ต้องคืนแล้วให้หอวิหกโรกันได้เก็บเอาไว้เถิดในเมื่อหอวิหกโรกันร้อยสิ่งเสียที่รอซ่อมแซมข้าคิดว่าเจ้าคงต้องการของเหลวจื้อจุนมากไม่ใช่หรือ พอพูดจบเขาก็ยิ้มให้กับจิวโหยช่างเป็นรอยยิ้มที่มีความเย้ยหยัน จิวโหยเองก็ตอบด้วยรอยยิ้มในเมื่อเรื่องที่นั่งตกลงกันแล้วก็มาพิปรายเกี่ยวกับเมืองที่เคยเป็นของหอวิหกโรกันกันเถิดได้ยินคำพูดนางสีหน้าเสียยิ่งเปลี่ยนไปเขาไม่ได้วางความสำคัญกับที่นั่งบ่อทองขายฟ้าเท่าไหร่แต่ต่อให้มู่เฉินเข้าท้าชิงเขาก็ไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางแม่ทัพมากมายและได้รับที่นั่งไปดังนั้นเขาจึงปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องหนึ่งแต่ในตอนนี้จิวโหยต้องการเอาเมืองที่อยู่ใต้อานัตของเขาคืนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาทนไม่ได้ เมืองเหล่านั้นจะมอบของเหลวจื้อจุนให้กับเขาเป็นจำนวนมากในทุกปีการที่หอเหยี่ยวโลหิตสามารถก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและแข็งแกร่งขึ้นได้ของเหลวจื้อจุนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เขาจึงไม่เต็มใจจะยกแกะอวนที่เขาได้มาเนี่ยคืนไป จิวโหยความอยากอาหารของเจ้านั้นไม่ใหญ่ไปหน่อยหรือทั้งที่เพิ่งกลับมาข้าแค่ขอคืนสิ่งที่เคยเป็นของหอวิหกโรกันมาเท่านั้นเมืองเหล่านั้นข้าไม่ได้ใช้กำลังยึดมาเจ้าจากหอวิหกโรกันไปหลายปีแล้วเมืองเหล่านั้นจะถูกเจ้าควบคุมได้อย่างไรในเมื่อเจ้าไม่สามารถคุ้มครองคนอื่นได้ก็เป็นธรรมดาที่คนเหล่านั้นจะมองหานายใหม่ ผู้บัญชาการเสี่ยหญิงพวกเราต่างรู้กันดีทำไมต้องพูดเนี่ยลำลึกบุญคุณเช่นนี้เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เรื่องที่เจ้าชอบแอบคุกคามอยู่ตามมุมมืดหรือไง ในตำหนักสายตาเยือกเย็นทั้งสองปะทะกันไม่มีใครยอมถอยผู้บัญชาการคนอื่นก็เงียบปล่อยให้นกสองตัวตีกันไปเห็นชัดว่าพวกเขาไม่อยากยุ่ง ทั้งคู่หยุดเถียงกันได้แล้ว หริงทงนั้นพูดขึ้นอาณาเขตกงเวสสวรรค์ของเรามีกฎระเบียบข้อบังคับอยู่ตราบใดที่ยังอยู่ในกฎสามารถทำอะไรก็ได้การเป็นเจ้าของเมืองเหล่านั้นหากใครไม่พอใจก็ลงมือได้เหมือนกับคำพูดที่ว่าตราบใดที่ยังอยู่ในกฎ พอได้ยินคำพูดนั้นจิวโยขมวดคิ้ว ในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการอาณาเขตกงเวสสวรรค์พวกเขารู้กฎระเบียบของสำนักดี เขตแดนของพวกเขากินบริเวณกว้างขวางในบรรดาเขตแดนเหล่านั้นก็มีหลายเมืองส่วนใหญ่อยู่ใต้การควบคุมของอาณาเขตกงเวสสวรรค์ขณะดินแดนที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่การจัดการของผู้บัญชาการทั้ง9ซึ่งความสัมพันธ์ของผู้บัญชาการทั้ง9ไม่ได้ดีมักเกิดการแย่งชิงดินแดนกันอยู่ส่วนการแข่งแย่งกันนั้นอาณาเขตกงเวสสวรรค์ไม่ได้เข้าไปยุ่งแต่มีกฎห้ามให้ผู้บัญชาการเข้าร่วมการแข่งแย่งมีเพียงผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้ลงแข่งขันชิงชัย ตอนนี้หอวิหกโรกันมีพลังอ่อนแอสุดในหมู่9ผู้บัญชาการ ส่วนตำแหน่งแม่ทัพก็มีมู่เฉินคนเดียวที่เพิ่งได้รับคุณสมบัติสำหรับผู้บัญชาการคนอื่น พวกเขามีจอมยุทธทรงพลังจำนวนมาก อยู่ใต้การปกครองราวกับหมู่เมฆหากต้องสู้กันหอวิหกโรกันก็ไม่มีโอกาสได้เปรียบ แม้คำพูดของหลินทงเหมือนจะไม่ใช่เนี่ยช่วยฝ่ายหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ปิดทางจิวโหยให้ได้เมืองกลับมา เพราะเป็นไปไม่ได้ที่หอวิหกโรกัน จะสู้กับหออื่นที่มีจอมยุทธมากมายราวกับหมู่เมฆด้วยมู่เฉินคนเดียว จิวโหยขมวดคิ้ว แต่ไม่ได้โต้กลับ นางก็เหลือบไปทางเทียนจิวนั้นที่กำลังส่ายหน้า นางเลยบอกว่าในเมื่อเป็นแบบนั้น วันหน้าได้เห็นดีกันแน่ ยินดีต้อนรับทุกเมื่อ เซียยิ่งเนี่ยหัวเราะ เนื่องจากความแตกต่างระหว่างขุมพลังใต้บัญชาของพวกเขามีล้นเหลือ ต่อให้มู่เฉินเอาชนะเจ้าจงได้ แต่เจ้าจงก็มีตำแหน่งกลางๆ ในหมู่แม่ทัพจำนวนมากของเซี่ยยิง เมื่อเห็นสถานการณ์นั้น มู่เฉินก็ไม่ได้พูดอะไร เขากลับไปหาจิวโหยมู่เฉินเจ้าทรงพลังจริงๆ ทั้งโยขยับเข้ามาหามู่เฉิน ใบหน้านางเปี่ยมด้วยความปีติ ไม่ว่าอย่างไร ครั้งนี้มู่เฉินก็กู้นายหอวิหกโรกันกลับคืนมาได้ ถังปิงก็พยักหน้า ออกไปสู้ตายมายกหนึ่ง ในที่สุดข้าก็ได้เห็นรอยยิ้มหายากของถังปิงแล้ว ไม่ง่ายเลยนะ มู่เฉินได้แอบหยอกล้อ ทั้งโยเองก็หัวเราะชัดว่านางเนี่ยได้ยินแววหยอกล้อกันของมู่เฉินใบหน้าถังปิงก็แดงเมื่อมองมู่เฉิน รอให้เจ้าได้ที่นั่งบ่อทองขายฟ้าจริงๆ ข้าจะยิ้มให้เจ้าดูจนกว่าจะพอใจ งั้นข้าคงต้องทำงานหนักหน่อยแล้ว ถังปิงเนี่ยเชิดหน้า แต่มุมปากนั้นกลับมีรอยยิ้ม เมื่อจิวโยเห็นว่าไม่สามารถขอเมืองคืนได้ในการประชุม9ผู้บัญชาการ นางก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ไม่ว่าอย่างไร นางก็คว้าสิทธิ์มาให้กับมู่เฉินได้ ส่วนสิ่งต่างๆที่ถูกยึดไป ก็ยังมีเวลาอีกในอนาคตที่จะจัดการ วาระการประชุมที่เหลือ เป็นการอภิปรายเรื่องอื่น ซึ่งจิวโยไม่ได้เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นอีก2 ชั่วโมงการประชุมก็จบลง เมื่อการประชุมสิ้นสุด จิวโยก็ยันกายเดินนำหน้ามู่เฉินออกไปข้างนอก ที่ด้านนอกตำหนักพวกเขาได้เดินเฉียดกับกลุ่มของเซี่ยหยิง ทั้งสองฝ่ายเขม่นใส่กัน ฮ่าฮ่าจิวโยเป็นเรื่องดีนะที่คนหนุ่มสาวจะมีแรงขับเคลื่อน แต่จำไว้ว่าง่ายเกินที่จะหักงอ ผู้บัญชาการเซี่ยหยิงก็ควรจะรู้หากตะกาตะกามมากเกินไปกระเพาะก็จะแตกเอาได้ ฮ่าฮ่ากระเพาะข้าใหญ่โตพอจะกินหอวิหกโรกันทั้งหอเลยล่ะ จากนั้นก็เหลือบมองมู่เฉินที่ข้างกายจิวโหยเขาไม่พูดอะไรเพียงแค่สะบัดเท้าเดินต่อไป หวูเทียนกับเฉาเฟิงก็เดินผ่านพวกเขา จากนั้นคนแรกก็หยุดอยู่ข้างมู่เฉินและยื่นมือออกไป สหาย ถ้าเจ้าอยากเข้าร่วมการแข่งขันบ่อทองข่ายฟ้า ข้าขอเตือนเจ้าไว้หน่อย เขาหยุดและพูดว่าระวังโดนข้าอัดจนตายนะ เขาหัวเราะและสะบัดไหล่ของมู่เฉินและเดินต่อไป มองทางด้านหวูเทียนนั้นชักอยากจะอัดมันให้ตายจริงๆแล้วสิประตูทางเข้าโถงประชุมจิวโหยได้ยินคำพูดของมู่เฉินก็ยิ้มน่ารำคาญจริงๆอัดให้ตายไปก็ดีเหมือนกัน งั้นข้าจะพยายามก็แล้วกันที่ด้านหลังถังปิงกับถังโหยนั้นก็ยิ้มไม่รู้จริงๆว่ามู่เฉินไปเอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหนหวูเทียนไม่ใช่จอมยุทธที่เจ้าจงจะสามารถเทียบได้แม้แต่ในหมู่แม่ทัพอาณาเขตกงเวสสวรรค์เขายังอยู่ชั้นหัวกะทิหากพวกเขาต้องสู้กันจริงพวกนางจินตนาการเนี่ยผลลัพธ์ของมู่เฉินไม่ออกเลยเขาช่างไม่กลัวอะไร ไปกันเถิด จิวโหยยิ้ม จากนั้นก็โบกมือให้สัญญาณว่าเตรียมตัวจะออกจากที่นี่ จิวโหยอยู่ๆเสียงหนึ่งเนี่ยดังขึ้นทำให้จิวโหยหยุดฝีเท้า นางเห็นสูชิงในชุดสีฟ้าอมเขียวกำลังเนี่ยเดินปีเข้ามาโอ้สูชิงนี่เองมีอะไรหรือ แม้น้ำเสียงนางจะดูอบอุ่นแต่ก็เจือไปด้วยความเย็นชานิสัยของจิวโหยปกติไม่ง่ายจะเข้าถึงตัวอยู่แล้วนางกับสูชิงอาจนับได้ว่ารู้จักกันแต่สูชิงไม่ต่างจากคนแปลกหน้า ดวงตาคงนั้นมองจิวโหยสูชิงก็อึ้งความสงบที่เขามักมีก็หายไปแม้แต่หัวใจก็เต้นแรงดวงตาเขาฉายแววแรงกล้า ยินดีต้อนรับกลับนะ ขอบคุณ จิวโหยพยักหน้าอย่างเฉยเมยและหันหลังกลับเดินออกไป สูชิงที่กำลังรวบรวมความกล้าจะเอ่ยใบหน้าก็หม่นหมองแต่สายตาที่มองร่างนั้นกลับเต็มไปด้วยความชื่นชม จูจูดูเหมือนว่าเจ้าก็ไม่มีอะไรดีกว่าข้าเลยนะ เบื้องหลังสูชิงเสียงหยอกล้อกับดังขึ้น นั่นก็คือโจเยี่ยอย่างน้อยข้าก็ไม่โดนไล่จนต้องเปิดตูดหนีนะ สูชิงเนี่ยกลับมาเป็นปกติหลายคนรู้ว่าโจเยี่ยหมายปองถังปิ่งเขาเคยแอบไปซ่อนตัวในหอวิหกโรกันและถูกอีกฝ่ายจับได้จนไล่ฟันกระเจิง จะว่าไปเราก็มีชะตากรรมเดียวกันนะ โจเยี่ยเนี่ยพูดขึ้น ข้าหาข้อมูลมาละผู้ชายที่กลับมาพร้อมกับจิวโหยชื่อมู่เฉินดูเหมือนจิวโหยตั้งใจใจเขาเป็นตัวแทนหอวิหกโรกันในศึกบ่อทองขายฟ้าครั้งนี้เจ้าคิดว่ายังไง ฮ่าฮ่ายังไงก็แย่งมาไม่ถึงตัวข้าหรอกนะ สูชิงเนี่ยพูดขึ้นเขารู้ว่าไม่ว่ามู่เฉินจะมีฝีมือแบบไหนก็ไม่มีทางที่จะสะเทือนที่นั่งของเขาได้เนื่องจากเขามั่นใจในพลังตัวเองลำดับหนึ่งในสี่แม่ทัพไม่ใช่ของประดับหรอกนะใช่ครั้งนี้มีละครดีๆให้ดูแล้วข้าอยากรู้มู่เฉินจะไปได้ไกลแค่ไหน ทั้งสองต่างยิ้มจากนั้นก็หันหลังเดินจากไป สูชิงสนใจในตัวเจ้าจริงด้วย เงาร่างคนหนึ่งผุดขึ้นมาระหว่างทางกลับสู่หอวิหกโรกัน มู่เฉินพูดขึ้นคูปากจิวโยก็ห้ามอีกฝ่ายทันทีทั้งปิงกับทั้งโยเนี่ยก็อมยิ้มเจ้าเห็นบูเทียนกับเฉาเฟิ่งแล้วรู้สึกยังไงสู้ไหวไหมถ้าเจ้าหวังคว้าตำแหน่งในศึกบ่อทองข่ายฟ้า ก็ต้องเอาชนะหนึ่งในสองคนนี้ให้ได้ ตอนนี้ยังพูดไม่ถูกแฮะ มู่เฉินคิดครู่หนึ่งพร้อมกับรอยยิ้มที่ทำให้ผู้คนสบายใจ แต่อีก2 เดือนหลังจากนี้ข้าจะชนะได้ เวลา2 เดือนเพียงพอต่อการชำระร่างเทพสุริยะถึงตอนนั้นเขาก็ไม่ต้องกลัวศัตรูหน้าไหนที่อยู่ในระดับเดียวกันแม้ว่าหวูเทียนจะมีขุมพลังจื้อจุนขั้น2แต่เขาก็ไม่รู้สึกกลัว ถังปิงกับถังโหยประหลาดใจเมื่อเห็นความมั่นใจของชายหนุ่ม พวกนางยังไม่คุ้นเคยกับมู่เฉินพวกนางจึงไม่รู้ว่าเขาสามารถพัฒนาไปได้แบบไหน เวลาแค่2 เดือนจะทำได้จริงหรือเพราะตอนนี้เขาดูเหมือนมีระยะห่างกับวูเทียนและเฉาเฟิงอยู่ทว่าแม้พวกนางจะมีข้อสงสัยแต่ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อเห็นจิ้วโหย พวกนางก็เชื่อในตัวจิ้วโหยและจิ้วโหยก็เชื่อในตัวมู่เฉินพวกนางเชื่อในตัวมู่เฉินเช่นเดียวกัน บางทีอาจจะทำสำเร็จก็ได้ สู้ๆนะถังปิงกับถังโหวเนี่ยเอ่ยขึ้น ใบหน้าที่เหมือนกันราวกับแกะมีร่องรอยให้กำลังใจและความคาดหวัง นี่เป็นศึกแรกของหอวิหกโรกันหลังจากจิวโหยกลับมา มองเห็นกำลังใจและความคาดหวังในดวงตาสตรีทั้งสอง มู่เฉินเองเงยหน้าขึ้นจากนั้นก็ยิ้มดูเหมือนครั้งนี้ข้าต้องชิงตำแหน่งในศึกบ่อทองขายฟ้ามาให้ได้ทว่าสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกคาดหวังมากกว่าคือในสุดเขาก็สามารถเริ่มชำระร่างเทพสุริยะที่ใฝ่ฝันได้แล้ว นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางในการเป็นหนึ่งของเขา หอเยี่ยวโลหิต ใบหน้าเซี่ยยิ่งเริ่มมืดขรึมรังสีสังหารเริ่มปรากฏออกมา ทุกคนบอกได้เลยว่าเซี่ยยิ่งกำลังเดือดดาลท่านผู้บัญชาการเราจะชะลอการยึดหอวิหกโรกันออกไปสักหน่อยดีไหมขอรับ ชะลอหรือ เซี่ยยิ่งลืมตาขึ้นมาทำให้จอมยุทธที่พูดเนี่ยรู้สึกหนาวเย็น แค่ผู้หญิงที่เพ้อฝันคนหนึ่งจะทำให้ข้าคนนี้กลัวได้อย่างไร ออกคำสั่งเร่งตีเมืองที่อยู่ใต้อานัตหอวิหกโรกันให้เร็วสุดตราบใดที่พวกเขาเข้าร่วมกับหอเยี่ยวโลหิตข้าจะให้ผลประโยชน์ทุกอย่างแก่พวกเขาไม่งั้นจะถือว่าดูถูกหอเยี่ยวโลหิตในภายภาคหน้าข้าจะลงมือเอง ขอรับคุณนางชั้นสูงของหอเยี่ยวโลหิตตอบรับเสียยิงกระเบนสายตาไปทางหูเทียนกับเฉาเฟิงศึกบ่อทองขายฟ้าครั้งนี้ข้าเอาที่นั่งในการเข้าร่วมมาให้พวกเจ้าแล้ว หวังว่าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังหูเทียนกับเฉาเฟิงคำนับนอกจากนี้รอยยิ้มหน้าขนลุกปรากฏดูเหมือนจิวโหยจะให้ความสำคัญกับเจ้าหนุ่มที่ชื่อมู่เฉินเหลือเกินในเมื่อนางมั่นใจมากขนาดนั้นพวกเจ้าก็จัดการมันระหว่างงานประลองบ่อทองขายฟ้าซะ พอได้ยินคำพูดนั้นหูเทียนกับเฉาเฟิงก็มองหน้ากันพร้อมรอยยิ้มคิดจะทำอยู่แล้วขอรับ ขอวิหกโรกันโถงฝึกหยุดมู่เฉินนั่งเงียบๆไม่มีคลื่นหลิงใดๆรอบตัวเนื่องจากเขายังไม่เริ่มบ่มเพาะแต่กลับนั่งแบบนี้มานานกว่า4 ชั่วโมงรอเนี่ยจนหัวใจของเขาสงบ ค่อยลืมตาเขาว่าตาประทับด้วยมือทั้งสอง แสงเข้มข้นก็ปรากฏออกมา นี่คือกระดาษสีดำลึกลับรายการนิรันดร์ที่มีวิธีการฝึกร่างเทพสุริยะมู่เฉินก็มองเงียบๆหน้ากระดาษสีดำอัดแน่นด้วยความลับซึ่งสามารถทำให้เราจอมยุทธขุมพลังจี้จุนนับไม่ถ้วนบ้าคลั่งได้ความจริงแล้วรายการนิรันดร์สามารถทำให้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจี้จุนยังยากจะคงความสงบได้การที่เขาได้มันมาถือเป็นโชคชะตาเนี่ยที่ยอดเยี่ยม หลังจากเรียกกระดาษสีดำตาประทับก็เปลี่ยนไปลูกแสงสามลูกปรากฏซึ่งแต่ละลูกเต็มไปด้วยความผันผวนราวกับมีของเหลวไหลอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าปริมาณคลื่นหลิงอยู่ในระดับสูง ลูกแสงทั้งสามก็คือสมบัติธรรมชาติที่มู่เฉินใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้ได้มันมาเห็ดหลินจือก้าวตะวัน ผลตะวันสุญญตาใบไม้เทพอมตะสมบัติธรรมชาติทั้งสามเป็นของหายากมู่เฉินทุ่มเทไม่รู้เท่าไหร่แต่โชคดีนักที่เขารวบรวมจนครบ ในที่สุดเขาสามารถฝึกฝนร่างเทพสุริยะที่อยู่ไกลเกินเอื้อมได้แล้วมือของมู่เฉินแตะบนรายการนิรันดร์แสงเข้มข้นกระจายออกมาจากหน้ากระดาษไหลตามนิ้วเข้าสู่ร่างเขาข้อมูลโบราณไร้ขอบเขตผุดขึ้นมาในห้วงแห่งจิต การไหลนั้นทำให้ร่างกายของเขาสั่นทึมทว่าเขาก็อดทนรับข้อมูลมหาศาลเอาไว้ นี่คือวิธีการชำระร่างเทพสุริยะที่ซับซ้อนการได้รับข้อมูลกินเวลากว่า10 นาทีก่อนจะสิ้นสุดมู่เฉินก็ลืมตาม่านตาสีดำมองสมบัติธรรมชาติทั้งสามนั้นด้วยสายตาที่อัดแน่น จากข้อมูลก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้ว่ามีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการชำระร่างเทพสุริยะ ไม่เพียงเพราะความยากของสมบัติธรรมชาติทั้งสามแต่มีเหตุผลหลักคือเนื่องจากถ้าเขาล้มเหลวก็จะเป็นเรื่องยากที่ร่างกายเขาจะปรับแต่งความเข้ากันได้กับร่างเทพสุริยะ ต่อให้เขาสามารถรวบรวมสมบัติธรรมชาติเหล่านี้ได้อีกครั้งในอนาคตก็เป็นไปไม่ได้ที่จะประสบความสำเร็จไม่มีครั้งที่สองสำหรับร่างเทพสุริยะ เมื่อล้มเหลวก็จะสูญเสียโอกาสไปตลอดกาลเงื่อนไขโหดแบบนี้ทำให้มู่เฉินตกใจมากแต่เขาระงับความหวาดกลัวนั้นไปเขาค่อยๆตั้งสติ ลบร่องรอยเนี่ยความลังเลออกไปไม่ว่าการฝึกร่างเทพสุริยะจะยากเย็นแบบใด คนอย่างเขาก็ไม่คิดยอมแพ้ยิ่งกว่านั้นเขาต้องชำระสำเร็จให้ได้เพราะเขาให้สัญญากับนางไว้แล้ว มู่เฉินสร้างตาประทับสายตาเขาเริ่มคมกริบมาเริ่มกันเลยโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ